ไฮโยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นกันเลย เดี๋ยวเราจะขอตัวไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ อ่า ไฮโยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็แต่งตัวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมไปมอแล้ว ก็โอเคนะคะ เราก็คือเราไม่ได้ลงคลิปกันมานานเลยก็คือประมาณเกือบปีแล้วนะคะ ก็คือตอนนั้นอยู่ปีหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ปีสองแล้วนะคะ ก็คือได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงตามสมใจอยากแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็คือวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับมหาลัยเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือจากคลิปที่เราที่เราลงไปนะคะ ก็คือมีน้องๆ พี่ๆมาถามเอ้ยมีน้องๆนั่นแหละ มีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆมาเข้ามาถามกันเยอะมากว่า มหาลัยเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่ไว้เราจะทำในคลิปหน้าแล้วกันนะคะเกี่ยวเป็นเกี่ยวกับการตอบคำถามล้วนๆเลยนะคะ แต่วันนี้เราก็จะมาถ่ายเกี่ยวกับมหาลัยเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็แบบว่าคลิปที่เราเคยลงไปก็คือเป็นการถ่ายมหาลัยแบบในช่วงออนไลน์ เป็นช่วงที่โควิดระบาดอยู่นะคะ ก็คือจะทำให้เห็นว่าบางที่ก็ปิด หรือว่าแบบคนน้อยนะคะ ก็คือไม่ได้เห็นอะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่วันนี้เราก็จะมาถ่ายให้เห็นเลยนะคะ ว่าช่วงเปิดออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้แบบทุกคนอาจจะเห็นคนไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าแบบวันนี้เราเลือกเป็นถ่ายวันศุกร์นะคะ เพราะว่าบางคนก็คือไม่มีเรียนก็ได้อาจกลับบ้านในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เรามีเรียนก็คือมีเรียนแค่ช่วงเช้าช่วงเดียว เราก็เลยเลือกถ่ายวันนี้ เพราะว่าวันนี้คนน่าจะน้อยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้อะไรรบกวนเยอะมาก ก็โอเค ตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปมอกันแล้วนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปมอกันเลย ไปกันเลยค่ะ แม่ กินข้าวหรอ เฮ้ยถ่ายว่าไงแม่ โอเค นี่เลยภายในโรงอาหารก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีร้านข้าวเปิดด้วยนะคะ หนูเอาผัดกะเพรากับพะโล้ค่ะ โอเคจ้า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ชอบกินข้าวร้านนี้มากเลยนะคะ เขาเพิ่มข้าวให้ตลอด หันหน้ามาหน่อย
ไม่ถ้าย้อมสีนั้นจะเป็นงั้น
สีอะไร อุ้ยสวยนะเออสวย นะคะตอนนี้เราก็กินข้าวกันเป็นสิทธิ์ที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะขึ้นห้องเรียนกันแล้วนะคะเป็นชั้นไหนเอ่ยหรือไม่
ไหนอะ
เออ นั่น โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นห้องเรียนกันแล้วนะคะแล้วก็เจอกันที่ห้องเรียน เราเรียนชั้นไหนกันเนาะ
เออว่ะ มึงถ่ายเหรอ
ทิ้งขยะก่อน อุ้ยรีบมาแล้ว
ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ไปชั้นไหนล่ะ
ชั้นไหนอ่ะ
มึงจำห้องได้ไหม
งั้นก็สุ่มๆไปก่อนชั้นห้าเราชั้นห้า หรือว่าชั้นหกวะ
ห้าก่อนลองห้าก่อน
ไม่
มึงจะเปิดคลิปด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะ
ในการ
มันจะเป็นห้องมืดๆอะไรจำได้ชั้นหกชั้นหกเชื่อลองไปชั้นหก
เออเขาขึ้นมันจะไปไม่ใช่
ไม่มีใครจำได้เลยนะประเด็น
ไม่ใช่ นี่ก็เป็นชั้นคณะนิเทศศาสตร์เลยนะคะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ชั้นหกชั้นหก <laughs> แรงมาก
ไม่เอามาดูแบบชั้นคณะไง
อ๋อเรามาเดินเล่นเออใช่ feel เดินเล่น อ๋อ เรามาชมชั้นคณะ
เออเรามาออกกำลังกายกัน
โอ้ย อันนี้คือเรามาเดินเล่นกันนะคะเราไม่ได้ผิดห้อง นี่ก็เป็นชั้นหก ตึกนี้นะ ถ้าไม่ใช่นั่นชั้นสี่แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่เลยอะ ใช่ไหม ไม่ใช่ feel เดินเล่นมาก อ่ะดูกันว่าจะจริงไหม
ก็ตอนนี้ก็เหลือ
<laughs>
สามสองหนึ่ง
ไปทัวร์ทุกชั้นเลย
แย่ว่ะไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่เนี่ยชั้นนี้ไงคณะบริหาร นี่ก็เป็นชั้นคณะบริหาร นั่นไงใช่จริงด้วย อุ้ยแอมไม่ได้ไปหรอ อุ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์ตอนนี้ก็ถึงห้องกันแล้ว งงมาก เออ เป็นไงบ้างแม่เดินเดินเล่น โอเคนะคะเดี๋ยวก็นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ
หา นะครับหลังจากต้นเดือนสิงหาสัปดาห์ที่สองของมิ
ให้พวกเรานั้นเซ็นชื่อแล้วก็ทำควิซใช่ไหม
เราไม่มีเรียน
ทำได้ไหม
หลังหลังจากสอบไม่เทอมขอให้ทุกกลุ่มมีหนังสือนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
อ๋อเหลือโซ อันนี้ก็เซ็นชื่อนะคะเซ็นชื่อห้องเรียน นี่ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ
ทำเพราะว่าเราจะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆไปทุกครั้ง เลยอีกทีนะนะครับไม่สี่ก็สองเราจะรอจำไม่แม่น
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียนกันก่อนนะคะ
ตอนนี้ นะครับก่อนเราจะเข้าเรื่องเนื้อหากันนะครับวันนี้เอา
แล้วก็
ต้องใช้อะไรนะ ใช้แพนทีนใช้แพนทีนใช่ไหมมินนี่ใช้อะไรลูก
ใช้ซันซิลค่ะ
ใช้ซันซิลนะครับ ใช้ซันไลท์
ไม่มาสายค่ะวันเนี้ย
สบู่เหลวมีมีใครใช้สบู่เหลวแบบที่เป็นสบู่เหลวนะของนกแก้วมีไหมถ้าก่อนนกแก้วเป็นสบู่ก้อน
โอ้ยมาสายทุกวัน ปอกแปดเวอร์
ใช่ไหม เนาะ ทุกคน ทุกคนเคยใช้นกแก้วไหมมีใครเคยใช้ครับเคยใช้ใช่ไหมเป็นเป็นเป็นก้อน
โมเซ่ โมเซ่ เครียดเหรอ นั่นทำอะไรอยู่คะตั้งใจเรียนอยู่เหรอ
เฮ้ยอย่านะคะ
ตั้งใจเรียนอยู่เหรอ
เขียน
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้จดอะไรด้วย
อุ๊ยตั้งใจเรียนมากเลยนะเนี่ย
ตั้งใจเรียนค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคนะคะตอนนี้เราก็มาให้ ช่างทำผมประจำห้องทำผมให้นะคะ ทำผมทรงอะไรคะเนี่ย ทรงจุก
ทรงทำทำไปค่ะเดี๋ยวก็สวยเอง
อืม พอดีว่าเป็นช่างทำผมประจำห้องเลยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็ปล่อยว่างนะคะก็ว่างๆทำอะไรก็ทำวันนี้ก็ให้เพื่อนมาทำผมให้นะคะ เบลแกน่าไปเปิด แกเป็นร้านเสริมสวยแบบ ค่ะตอนนี้พวกเราก็เลิกเรียนกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปพวกเรานั้นก็จะไปกินข้าวกันใต้ ที่โรงอาหารกันนั่นเองนะคะโอเค เป็นไงบ้างแม่
ไม่ไหวอะ
เรียนเป็นไงบ้างคะ
ง่วงมากค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ เรามากินข้าวกลางวันกันแล้วนะคะนี่ เมื่อวานเป็นขนมจีนนั่นเองนะคะ จีนสามห้าบาทเองถูก โอเคเราไปกินกันเลยนะคะ อืม ก็โอเคนะคะ หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็มานอนเล่นที่ห้องสมุดแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับหอกันแล้วนะคะ ยังไงบ้างหนูน่าสนุกไหมสนุกกันอยู่สองคนแหละ ก็โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ลงลิฟต์ มาแล้วลิฟต์ลิฟต์ที่นี่สวยมาก ไปกันเถอะ อ่าตอนนี้คลิปเราก็ไม่มีอะไรกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวอนุญาตกลับห้องกันก่อนนะคะ ก็ มอเราก็มีอยู่แค่นี้แหละนะคะ เขตนี้เขตรังสิตก็ ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าทำคลิปไม่ดียังไงอะไรยังไงไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะคะ ไว้จะปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้น ให้ดีขึ้นพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ตอนนี้เพื่อนเราก็ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ก็งานทั้งงานก็ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ